เยอะแยะนะครับพิณมีเยอะแยะให้เลือก ถ้ามาก็ได้ดูพิณเยอะนะครับมีพิณเป็นร้อยนะ มีเป็นร้อยให้เราเลือกนะครับ ชอบแบบไหนชอบรุ่นไหนชอบสเปคไหนสไตล์ไหนไม้ไหนมีให้เลือกนะครับถ้าไม่ชอบที่มีอยู่เราก็สั่งทำตามสเปคของตัวเอง ตามความต้องการของตัวเองนะครับ แล้วพิณมีให้เลือกเยอะ อันนี้คือโชว์รูมนะครับ ที่กำลังต่อวงจรอยู่ก็เยอะที่กำลังทำสีอยู่ก็เยอะ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนี่ถ้า อยาก ได้ตัวไหน ไม้อะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโป่งเป็นไฟฟ้าเราสามารถที่จะเลือกได้ ถ้าเราไม่ชอบที่มีอยู่เราก็สั่งทำนะครับใช้เวลาไม่นาน ไม่เกินสิบวันก็ได้รับสินค้า นะครับสินค้าคุณภาพสูง รับประกันสามเดือนนะครับรับประกันเคลมฟรีสามเดือนรับประกันระหว่างการขนส่ง นะครับความเสียหายจากการขนส่งอันนี้ก็รับประกันนะครับ ถ้ามีโอกาสก็มาดูที่ร้านนะครับมาดูที่โรงงาน